ไม่ต้องเป็นห่วงอนาคตของอาร์เน่อยังคงปลอดภัยดี แม้ว่าตอนนี้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของอาร์เน่อกับสโมสรลิเวอร์พูลออกมามากมาย เนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ในเวลานี้ของทีม ในการแพ้ 4 เกมรวดทุกรายการ และการพ่ายแพ้คู่แข่งตลอดกาลอย่างแมนยูไนเต็ดแบบคาบ้าน จะสร้างความผิดหวังและความไม่พอใจแก่แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ตาม แต่ ล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางสโมสรเปิดเผยว่า อนาคตของอาร์เน่อในตำแหน่งผู้จัดการทีมนั้นไม่มีปัญหาอะไร และทางสโมสร รวมไปถึงริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬา และไมเคิลเอ็ดเวิร์สหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลเฟนเวย์สปอร์ตส์กรุ๊ปยังคงเชื่อมั่น และยังคงให้การสนับสนุนในตัวของกุนซือรายนี้ให้ทำงาน และทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของทีม จนจบฤดูกาลนี้ แหล่งข่าวยืนยันว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรลิเวอร์พูลยังคงมั่นใจในตัวของอาร์เน่อว่าเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ภายในสัปดาห์หน้า อาร์เน่อได้รับความไว้วางใจจากลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ มีการเน้นย้ำว่าไม่มีโอกาสเลยที่อาร์เน่อจะอาจถูกไล่ออก แม้จะมีรายงานใด ๆ ที่บ่งชี้เป็นอย่างอื่นก็ตามในตอนนี้